สวัสดีครับทุกท่านกลับมาพบกับปะปาอีจาก Gusty Channel กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้นะครับปะปาอีจะมาแนะนำคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะครับ ที่เกี่ยวกับเรื่องของเสื้อผ้านะครับ แล้วก็เครื่องแต่งกายนะครับ จะมีคำว่าอะไรนั้นเราไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ สำหรับคำแรกนะครับ คือคำว่า t-shirt t-shirt นะครับก็คือเสื้อยืดนั่นเองนะครับ คำต่อมานะครับ skirt skirt นะครับก็คือกระโปรงของผู้หญิงนะครับ คำต่อมานะครับ socks socks ถุงเท้านะครับ shirt shirt นะครับก็คือเสื้อเชิ้ตนั่นเองนะครับ blouse blouse นะครับก็คือเสื้อของผู้หญิงนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเสื้อแบบที่ มีแขนเหมือนแขนตุ๊กตานะครับ coat coat นะครับก็คือเสื้อคลุมนะครับ dress dress นะครับเป็นชุดของผู้หญิงนะครับ เป็นชุดสวยงาม โดยทั่วไปแล้วจะใส่เมื่อไปงานที่ค่อนข้างจะเป็นทางการนิดนึงนะครับ jacket jacket นะครับก็คือเสื้อกันหนาวนะครับ เสื้อแจ็คเก็ตนะครับเป็นเสื้อที่จะมีซิปผ่าตรงกลางหน้าอกนะครับ ต่อมานะครับ jeans jeans ก็คือกางเกงยีนนะครับ pajamas pajamas ก็คือชุดนอนนะครับ sweater sweater นะครับ เสื้อสเวตเตอร์นะครับก็เป็นเสื้อกันหนาวแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งจะใช้วิธีการสวมใส่คือสวมผ่านหัวเลยนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่จะใช้ ทำจากไหมพรมนะครับ เป็นการถักนะฮะจะไม่มีผ่าหน้าอกเหมือนกับเสื้อแจ็คเก็ตนะครับ คำต่อมานะครับ raincoat raincoat ก็คือชุดกันฝนนะครับ bathrobe bathrobe ก็คือชุดคลุมอาบน้ำนะครับ คำต่อมา hoodie hoodie ก็คือเสื้อแบบที่มีหมวกเย็บติดอยู่นะครับ คำต่อมานะครับ bikini bikini ก็คือชุดว่ายน้ำของผู้หญิงนะครับ แบบที่มี2ชิ้นนะครับ vest vest ก็คือเสื้อกั๊กนะครับ Swimsuit swimsuit นะครับก็คือชุดว่ายน้ำนะครับ Suit suit นะครับก็คือชุดสูทนะครับ ภาษาไทยเราก็จะใช้ทับศัพท์ไปเลยนะครับ คำต่อมานะครับ tank top tank top นะครับก็คือเสื้อกล้ามนะครับ Underwear underwear นะครับก็คือชุดชั้นในนะครับ Bra bra ก็คือเสื้อชั้นในของผู้หญิงนะครับ Pants pants นะครับเป็นกางเกงขายาวนะครับ แต่จะเป็นแบบลำลองนะครับ ใส่เล่นนะครับ ต่อมาคำว่า trousers trousers นะครับก็คือกางเกงขายาวแบบสุภาพนะครับ ใช้ใส่ไปทำงานนะครับ คำต่อมานะครับ shorts shorts นะครับก็คือกางเกงขาสั้นนะครับ Sandals sandals นะครับก็คือรองเท้าแตะ ชนิดสวมนะครับ คำต่อมา flip flops flip flops ก็คือรองเท้าแตะนะครับแบบคีบนะครับ Shoes shoes นะครับก็คือรองเท้านะครับ Boots boots นะครับก็คือรองเท้าบูทนะครับ High heels high heels นะครับก็คือรองเท้าส้นสูงนะครับ Belt belt ก็คือเข็มขัดนะครับ Necktie necktie นะครับก็คือ necktie นั่นเองนะครับ คำต่อมานะครับ bow tie bow tie ก็คือโบผูกคอนะครับ Hat hat นะครับ ก็คือหมวกแบบที่มีปีกนะครับ Cap cap ก็คือหมวกแก๊ปนะครับ Mittens mittens นะครับก็คือ ถุงมือชนิดที่ นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อยนะครับ รวบอยู่ในช่องเดียวกัน แล้วก็มีเฉพาะนิ้วหัวแม่มือนะครับที่แยกออกมา คำต่อมานะครับ gloves gloves นะครับก็คือ ถุงมือนะครับแบบที่ทั้ง 5 นิ้วแยกออกจากกันนะครับ คำต่อมานะครับ scarf scarf นะครับก็คือผ้าพันคอนะครับ Glasses glasses นะครับก็คือแว่นตานะครับ Sunglasses sunglasses ก็คือแว่นกันแดดนะครับ Earring earring นะครับก็คือต่างหูนั่นเองนะครับ Bracelet bracelet นะครับก็คือสร้อยข้อมือนะครับหรือว่ากำไลนะครับ Necklace necklace นะครับก็คือสร้อยคอนะครับ Purse purse นะครับก็คือกระเป๋าของผู้หญิงนะครับไว้ใส่ของนะครับ Wallet wallet นะครับก็คือกระเป๋าตังค์นั่นเองนะครับ Ring ring แหวนนะครับ Watch watch นาฬิกาข้อมือนะครับ Comb comb หวีนะครับตัว B จะไม่ออกเสียงนะครับเป็น silence letter นะครับ Mirror mirror กระจกนะครับ โอเคป๊าป๊าอีทจะอ่านคำศัพท์ให้ฟังอีกรอบหนึ่งโดยที่ไม่แปลนะครับมาเริ่มกันเลยนะครับ T-shirt T-shirt Skirt skirt Socks socks Shirt shirt Blouse blouse Coat coat Dress dress Jacket jacket Jeans jeans Pajamas pajamas Sweater sweater Raincoat raincoat Bathrobe bathrobe Hoodie hoodie Bikini bikini Vest, vest. Swimsuit, swimsuit. Suit, suit. Tank top, tank top. Underwear, underwear. Bra, bra. Pants, pants. Trousers, trousers. Shorts, shorts. Sandals, sandals. Flip-flops, flip-flops. Shoes, shoes. Boots, boots. High heels, high heels. Belt, belt. Necktie, necktie. Bow tie, bow tie. Hat, hat. Cap, cap. Mittens, mittens. Gloves, gloves. Scarf, scarf. Glasses, glasses. Sunglasses, sunglasses. Earring, earring. Bracelet, bracelet.
Necklace, necklace. Purse, purse. Wallet, wallet. Ring, ring. Watch, watch. Comb, comb. Mirror, mirror. โอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะครับ เกี่ยวกับเสื้อผ้าแล้วก็เครื่องแต่งกายนะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ และก็กด Subscribe กับป๊าป๊าอีทด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ